สวัสดีครับแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับอ่ะโดนๆจะได้โอกาสพ้อกันแบบ เป็นกิจลักษณะนะพี่น้องนะครับ ที่ผ่านมาก็ค่อนข้างจะยุ่งยากนะครับ อ่ะนะครับคงจะเริ่มเข้าสู่หน้าฝนเต็มตัวแล้วเนาะพี่น้องเนาะนะครับ สังเกตจาก อันแรกก็ฝนตกละ <laughs> อันที่สอง บรรดาหญ้านะครับ หรือพืชพันธุ์ต่างๆ เขียวขึ้น หกขึ้นมาเถอะนะครับพี่น้อง นะครับ ซึ่งหลายคนก็บ่ค่อยดีใจไปเลยเด้เนื่องจากว่า บ่ถือกันกับหญ้านะครับ บางคนถึงกับประกาศว่า มีหญ้าต้องบ่มีข่อย มีข่อยต้องบ่มีหญ้านะครับ พี่น้อง โดยที่พี่น้อง บ่ฮู้ว่า ภายในไอ้ พื้นดินใต้พื้นดินใต้ฮากหญ้านั้นนะครับ มีจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ต่อพืชนะครับพี่น้อง หรือต่อดิน นะครับ อาศัยอยู่อย่างมากมาย แต่ด้วยความที่พี่น้องเฮา อยากจะกำจัดหญ้าเพื่อบ่ให้หญ้านั่นมาเบียดบัง มารบกวนพืชหลักของเฮานะครับพี่น้อง ก็เลยต้องใส่สารเคมีกำจัดโดยการฉีดยาฆ่าหญ้า มันก็บ่ฆ่าแต่หญ้านะครับพี่น้อง ฆ่าสิ่งมีชีวิตเล็กๆในดินหรือจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ไปนำนะครับพี่น้อง ผู้บางคนฉีดโดยขาดความเข้าใจขาดความระมัดระวังฆ่าเจ้าของไปนำนะครับ ฆ่าทั้งเป็นก็มีฆ่าทั้งอ้อมก็มีฆ่าตรงๆก็มี <laughs> นะครับพี่น้องเพราะว่าฤดูฝนเนี่ยครับ เมื่อดินมีความชื้นนะครับ ร้อนชื้นนะครับทึ่งเอาทึ่งห้อนทึ่งชื้นนะครับบรรดาจุลินทรีย์ต่างๆเนี่ยจะเริ่มเติบโตดีได้พี่น้อง ทึ่งจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ทึ่งจุลินทรีย์ที่บ่เป็นประโยชน์ทึ่งจุลินทรีย์ที่ เสยจุลินทรีย์เกิดโรคต่างๆ ต่างกับ ขยายพันธุ์อย่างรวดเร็วนะครับพี่น้องนะครับ แต่เฮ็ดจังไดล่ะเฮาจังสีได้จุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ไว้หลายๆ นะครับพี่น้องฉะนั้นเฮาก็จะต้อง เสริมอาหารให้เขาหรือเติมจุลินทรีย์ลงไปในดิน มื้อนี้ก็เลยจะมาส่วนพี่ส่วนน้อง เพิ่มจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ในดินด้วยปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนะครับพี่น้องช่วงฝนใหม่ๆนี่นะครับพี่น้อง นะครับหญ้าเยอะนะไม่ต้องไปนั่นดอกนะครับ พี่น้องจริง ๆ แล้วนะครับ ถ้าพี่น้องปลูกพืชที่มีอายุปลูกพืชที่มีขนาดใหญ่อย่างเช่น ไม้ผลยางพาราหรืออย่างที่หญ้าที่มันเกิดเพียงเล็กๆน้อยๆอยู่ในนั้นในบริเวณนั้นนะครับก็บ่จำเป็นต้องไปกำจัดเขานะครับพี่น้องเพราะว่า โอกาสที่เขาจะแย่งอาหารกินจากพืชใหญ่นั่นก็แย่งไปได้นิดเดียวเองนะครับ พี่น้อง บ่ทันพืชใหญ่อยู่แล้วนะครับ พี่น้อง นะครับ เว้นเสียแต่ว่าจะมีขนาดสูสีกัน หรือเป็นพืชกลุ่มเดียวกัน จึงจะแย่งอาหารกันได้ เต็มที่อย่างเช่นเข่ากับหญ้านะครับพี่น้องนะครับ ถ้าหญ้าหลายก็เข่าหญ้าก็จะแย่งปุ๋ยไปจากเขา ถ้าเขาหลายก็หญ้าเขาก็จะแย่งปุ๋ยไปจากหญ้า แต่โดยธรรมชาติแล้ววัชพืชหรือหญ้าหรือสิ่งที่เกิดขึ้นเองนี่มักจะเจริญเติบโตดีกว่าพืชที่เขาปลูก ฉะนั้น หญ้าจึงท่วมเขาเร็วกว่าเขาท่วมหญ้านะครับพี่น้องพี่น้องก็เลยต้องกำจัดอันนั้นซึ่งเป็นการกำจัดที่ปลายเหตุแต่ถ้าหากพี่น้องดูแลดีๆเตรียมแปลงดีๆตั้งแต่เริ่มต้นนะครับพี่น้องโอกาสที่หญ้าจะคุ้มเข่าก็เป็นไปได้ยากเนาะนับตั้งแต่การไถการพรวนการตากดินตากหยังพี่ละนะครับพี่น้องเก็บหญ้าเก็บเหยื่อพี่ละนะครับพี่น้อง <coughs> โอกาสที่หญ้าจะคุ้มเข่าก็เป็นไปได้ยากนะครับก็สิบ่ให้มีจักเสียนซะเลยก็เป็นไปบ่ได้นะครับพี่น้อง เอามาเว้าถึงจุลินทรีย์ที่เว้าถึงไว้ที่แรกเนาะนะครับอยู่ใต้หากวัชพืชนะครับพี่น้องหรือใต้หากหญ้าเนี่ยมีจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์มากมายอาศัยอยู่โดยเฉพาะหน้าฝนนี่บ่ว่าจะเป็น ไตโคเดอร์มาไมคอไรซา อย่างก็บาซิลลัสแล้วก็สเตปโตคอคคัสแล้วก็หลายๆตัวนะครับซึ่งเป็นจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์เท่านั้นนะครับพี่น้อง สังเกตว่าเป็นประโยชน์หรือบ่เป็นประโยชน์สังเกตว่าหน้าฝนพืชเป็นหยังจะงามคักแท้พอฝนซอแซมาผักหญ้าก็จะเริ่มเติบโตนะครับเพราะว่าในดินนั่นมีการละลายแร่ธาตุละลายธาตุอาหารออกมาให้พืชได้กินนะครับ โดยส่วนหนึ่งนั่นเป็นผลพ่วงจากการทำงานของจุลินทรีย์นั่นเองเมื่อนี้ก็เลยจะส่วนพี่น้องเอาปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกมาใส่ต้นไม้เฮาเพื่อเพิ่ม จุลินทรีย์ในดินนะครับบางท่านอาจจะบ่ได้เฮ็ดจุลินทรีย์ไว้สังเคราะห์แสงก็บ่ได้เฮ็ดน้ำเขามาก็เบิดไปว่างใดนั่น นอกกล้วยก็ บ่ท่านอยากเฮ็ดดอกเอานอกกล้วยไว้ปลูกก่อนว่าซั่นนะครับ แหล่งจุลินทรีย์ที่พี่น้องหาง่ายที่สุดนั่นก็คือปุ๋ยคอกนะครับโดยเฉพาะปุ๋ยคอกเก่าๆนะครับปุ๋ยคอกที่ผ่านการหมักเรียบร้อยดีแล้วนะครับนั่นคือแหล่งที่อาศัยของจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์จุลินทรีย์ดี นะครับพี่น้องมีจุลินทรีย์ดีมากกว่าจุลินทรีย์ร้ายนะครับนั่นก็คือปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนั่นเองเดี๋ยวก็จะชอบทุ่งจะพาพี่น้องเอามาใส่มันนะครับ เป็นการเพิ่มปริมาณจุลินทรีย์ในดินช่วงต้นฝนเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้องเห็นบ่เนี่ยนะครับดำอึมซึมงามๆนี่ นะครับนี่ ใส่เลย เห็นบ่ล่ะ หรือว่าใส่เลยใส่เลย อ่ะมาทางนี้ซะก่อน อ่ะใส่พี่น้องนะครับใส่ปุ๋ยคอก นี่พี่น้อง ใส่ลงไปเลยนี่ พืชผักที่เขาปลูกนี่นะครับ นะพี่น้องเห็นบ่นะ เป็นการเพิ่มจุลินทรีย์ดีนะ เดี๋ยวฝนตกมานะครับมันก็จะซึมลงนะครับซึมลง นะครับ ช่วงนี้แดดบ่แห้งบ่ต้องย่านจุลินทรีย์ตายพี่น้องนะครับ บ่มีตาย ใส่เข้าไปเลยนี่ นี่พี่น้องนะครับ ดำอุบซุมอิบซิมแมนเบิดเนี่ยนะครับ ใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยคอกหมักพี่น้องนะ ปุ๋ยคอกที่ผ่านการหมักเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่เข้าไปเลยนี่ หลุมนี้ด้วย เนี่ย ใส่เข้าไปเลยพี่น้องนะครับ เดี๋ยวฝนตกมาเขาก็จะละลาย ย่อยสลายเองนะ ใส่ทุกหลุมเลยล่ะ ที่ปลูกเนาะ บางฝนท่วมนี่พี่น้องน้ำเต็มหลุมเลย แต่ก็ดีอยู่มัน แห้งเร็ว ดีอยู่ที่มันแห้งเร็วเนาะ เป็นที่น่าเสียดาย เพราะพ่อฝนมาหยาขึ้นพี่น้องก็ขาจุลินทรีย์ไปในตัว ขาจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ทิมนะครับโดยที่ บ่ได้คำนึงถึงหรือรู้แล้วเท่าบ่ถึงการก็ไม่รู้ละนะครับพี่น้อง ว่าแต่หญ้าเพราะว่า ยาตำเข้าไปเลยนะครับ ซึ่งเป็นการฆ่าจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์นะครับพี่น้อง แล้วพี่น้องก็เป็นนักยังบ่เนี่ยเป็นนักปุ๋ยเคมี เพราะว่าเป็นอย่างที่ พืชผักพี่น้องบ่งามนั่นเองนะครับพี่น้อง สุดท้ายก็ต้องเสียเงินซื้อปุ๋ยเคมีมาหว่านถ้าหว่านแบบบ่บรรยะบรรยัง หว่านบ่ มีกำหนดกฎเกณฑ์แน่นอนละดินเสื่อมสภาพเร็ว นะพี่น้อง ผู้บางคนว่าปุ๋ยขี้งัวขี้หยังมันงามซ่าแม่นอยู่ครับมันงามซ่าแต่ผลพลอยได้ก็คือ โครงสร้างดินดีขึ้นเป็นแหล่งอาศัยของจุลินทรีย์เพิ่มอินทรีย์วัตถุในดินเพราะว่าอินทรีย์วัตถุในดินเนี่ยเป็นตัวดูดซับปุ๋ยเลยพี่น้อง ดูดซับธาตุอาหารพืชแม้กระทั่งธาตุอาหารพืชในเคมี ที่ละลายออกมาเนี่ยถ้าบ่มีอินทรีย์วัตถุดูดซับไว้นะครับก็จะเกิดการสูญเสียอย่างง่าย นะครับพี่น้องฉะนั้นอย่ามองข้ามอินทรีย์วัตถุหรือปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนั่นเอง อันนี้พี่น้องเกษตรกรเฮาส่วนหนึ่งบ่เข้าใจนะครับพี่น้องก็เลยด้อยค่า ปุ๋ย หมักปุ๋ยคอกที่ตัวเองมีอยู่แล้วนะครับ บอกหลายขั้นเขียวพี่น้อง บอกจนปากเปียก ใส่ ใช่ละลุมได้ละ อ่ะ กล้วยปลูกไม้ก็ใส่ให้จักหน่อยนะ พี่น้อง นะครับ ใส่ปุ๋ยเข้าไป นะครับเพิ่มอินทรีย์วัตถุในดินเนาะนะครับเป็นการ บำรุงเขาพร้อมนะครับ อ่ะซุ่มพุ่นบ่นี่ มาพี่น้องมา เสริมจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ในดินด้วยปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ฮอดฮอดฮอด อ่ะนะครับซ้ำมันแดดใส่ปุ๋ยเราเพียงเนาะนะครับ อ่ะคลิปนี้คงจะฝากพี่ฝากน้องเพียงแค่นี้สักก่อนนะครับ เดี๋ยวสิใส่ปุ๋ยให้แล้วนะครับพี่น้องใส่ปุ๋ยให้แล้วเพิ่มอินทรีย์วัตถุในดิน เพิ่มจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ในดินสักก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามีอย่างดีๆจังพอกันไหมเนาะพี่น้องเนาะฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจกับขวัญใจชาวทุ่งเด้อพี่น้องเด้อ นะครับมีเวลากับมาหาพี่หาน้องคือเก่านะครับเอาคลิปนี้ที่นี่ก่อนพี่น้องสวัสดีครับผม